บัญชีอะไรก็ไม่รู้อยู่ต้องเข้าไปไล่ดูอ่ะ
ทั้งหมดป้าโอนกี่ครั้งครับเนี่ย
โอ้อะไร โอน 4,900แล้วก็โอน 2,000เท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็โอนไป 2,000 กว่าแล้วก็ได้มา 5,000 กว่าแล้วก็โอน 5,000 กว่าเงี้ยโอนไป 3-4 รอบ
อ๋อโอนไป3-4 รอบแต่รอบสุดท้ายคือ50,000
เออ 51,000เสร็จแล้วมันก็คือมันจะให้โอนอีกรอบหนึ่งคือ 112,996 บาทอะไร
อืม
ซึ่งพี่ไม่มีเงินแล้วพี่ก็เลยหยุดไง ซึ่งมันบอกว่าถ้าหยุดกลางทางเนี้ยพี่จะต้องเสียค่าปรับให้กับทีมที่เล่นด้วยกันอีก3 คนคนละ200,000คือ600,000
แต่บัญชีที่โอนไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำ มันจะเป็น QR code มา
อ๋อโอนผ่าน QR code ทุกอันเลย
ใช่
ป้าวันนี้ต้องแจ้งความที่สนก่อนนะแล้วก็ไปตามเรื่องติดต่อธนาคารว่าคุณป้าถูกหลอกชักชวนให้เล่นเกม ซึ่งได้รับค่าตอบแทน ผมแจ้งความแล้วทีนี้เอาหนังสือตรงนี้ ที่ร้อยเวรอันนี้
เออ
ค่อยไปแจ้งธนาคารขอรับเงินคืนส่วนนั้น ที่โดนหลอกลวงไป
รับที่ธนาคารกรุงไทยที่พี่โอนออกไปใช่ไหม
เขาก็ติดต่อธนาคารก่อนติดต่อธนาคารของคุณป้าคือกรุงไทย นั่นแหละ